The OKR Weekly: Improving Your Life and Organization.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKR Weekly นะครับ เป็นรายการที่จะเอาเรื่องของ OKR มาคุยกันเป็นประจำทุกวันพุธนะครับ สัปดาห์ละ 1 ครั้งนะครับ ก็ยังคงต่อกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ กับหนังสือเล่มที่ชื่อว่า OKR Objectives and Key Results นะครับ เขียนโดยคุณ Patrick Labouchere นะครับ แล้วก็คุณคริสเตียนเจคอบนะ ก็รีวิวมาหลายตอนแล้วนะครับ เป็นหนังสือที่จะเรียกว่าเขียนโดย คนที่อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังมากนักนะครับ แต่ว่าผมเห็นมีรายละเอียดหลายเรื่องเลยที่น่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะ ก็เลยทำ สรุปแล้วก็นำมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยบทที่ 8 นะครับ บทที่ 8 ชื่อว่า Intrinsic Motivation นะ Intrinsic Motivation แปลเป็นไทยคือแรงจูงใจภายใน ถ้าท่านติดตามรายการ OKR Weekly มาตลอดนะครับ ผมก็จะเล่าให้ฟังอยู่เสมอว่า OKR เนี่ยมันไม่ได้ถูกนำมาสร้างไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อที่จะนำมาใช้ในการประเมินขึ้นเงินเดือนให้เกรดพนักงานหรือแจกโบนัสนะครับ ก็พูดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับว่าเงินเดือนต้องขึ้นโบนัสให้พวกนั้นไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ไม่ได้แปลว่ามี OKR แล้วห้ามขึ้นเงินเดือน หรือมี OKR แล้วห้ามให้โบนัส อันนั้นไม่ใช่นะครับ เพียงแต่ว่า OKR กับเรื่องการขึ้นเงินเดือนให้โบนัสเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสิ่งนั้นนะครับ พอผมบอกว่าควรเอาเรื่องระบบ ประเมินพนักงานออกจาก ระบบ OKR คนก็จะถามว่าแล้วคนจะทำ OKR เหรออาจารย์ เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับเงินเดือน จึงเป็นที่มาที่ไปของบทนี้แหละครับ ก็คือคนทำครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยมันมีแรงจูงใจอยู่ 2 แบบนะครับ คือแรงจูงใจภายนอก พวกเงินเดือนโบนัสอะไรพวกนั้นนะแรงจูงใจภายนอก กับแรงจูงใจภายในนะแรงจูงใจภายในก็คือเขาทำเพราะเขาอยากทำนะคราวนี้ ลองมาดูในบทนี้นะครับ บทนี้เริ่มต้นด้วย quote ที่ผมชอบมากนะก็บอกว่า creativity is intelligence that has fun นะครับ โดยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาบอกว่า ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันคือความฉลาดอย่างหนึ่งนะ แต่เป็นความฉลาดที่มันมีความสนุกอ่ะมันเลยออกมาเป็นความคิดสร้างสรรค์เนี่ย ในหนังสือเขาก็เริ่มเล่าถึงทฤษฎีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับแรงจูงใจภายในอ่ะ ยกตัวอย่างนะครับก็คือทฤษฎี X กับทฤษฎี Y ทฤษฎี X กับทฤษฎี Y เนี่ย คนคิดค้นก็คือดักลาสแมกเกเกอร์นะครับ เขียนในหนังสือตั้งแต่ปี 1960 และชื่อหนังสือคือ The Human Side of Enterprise นะ คือเขาบอกว่า มันมีความเชื่ออยู่ 2 แบบนะครับว่าองค์กรเราเนี่ยเชื่อแบบทฤษฎี X หรือเชื่อแบบทฤษฎี Y ถ้าเป็นทฤษฎี X เนี่ยเขามีความเชื่อแบบนี้ครับเขาบอกคนเนี่ยขี้เกียจเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะให้คนทำอะไรเนี่ยจะต้องมีการจูงใจ และส่วนใหญ่ก็เป็นการจูงใจที่เป็น extrinsic ก็คือแรงจูงใจภายนอกนั่นเองนะครับ เช่นถ้าอยากให้ทำเนี่ยคุณลองให้เงินเขาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะทำเองนะครับ นั้นรูปแบบนี้ก็นำไปสู่ ภาวะผู้นำแบบประเภทที่แบบ จะมีการจัดลำดับจะมี เขาเรียก command and control อะนะครับ ก็คือมีการสั่งมีการ ควบคุมอย่างชัดเจน มีกระบวนการ มีคนที่ชื่อเรียกว่า supervisor พวกนี้จำเป็นมาก คือถ้าเกิดไม่มีคนคุมเนี่ย พวกพนักงานจะต้องเละเทะแน่นอนนะ นี่คือทฤษฎี X กลับกันครับทฤษฎี Y เนี่ยเขาบอกว่าคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีแนวโน้มอยู่แล้วที่เขาอยากจะทำอะไรดีๆ ให้เกิดขึ้นเนาะ นั้นแรงจูงใจของเขาเนี่ยน่าจะมาจากภายในตัวเขามากกว่านะครับ เขามีการพัฒนา เพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็น leadership ก็คือภาวะผู้นำเนี่ยเขาจะเน้นการให้อำนาจเนาะแล้วก็ support นะครับคอยช่วยเหลือนะครับเขาเรียกว่าเป็น serving leadership นะครับ ให้ทุกคนตกลงกันเรื่อง objective เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ ดำเนินการ objective นั้น โดยควบคุมตัวเอง ถามผม OKR จะเติบโตกับ ทฤษฎี Y มากกว่าทฤษฎี X แต่ไม่ได้บอกว่าทฤษฎี X ผิดนะ คือบางเรื่องบางอย่างเนี่ย ถ้าเราจำเป็นเนี่ยต้องบังคับต้องควบคุมก็ทำไปครับ แต่ไม่ใช่เอา OKR มาเป็นเครื่องมือชุดนั้น OKR เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่เหมาะกับการใช้กับทฤษฎี Y มากกว่านะครับ ก็เอาสรุปมาประมาณนี้นะ นอกจากทฤษฎี X และทฤษฎี Y ละ มันยังมีเรื่องของเขาเรียกว่า gamification ข้อนี้ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบนะ gamification ก็คือการเอาเกมเนี่ยเข้ามาใช้ในการทำงาน ผมเล่าส่วนตัวให้ฟังด้วยนะครับ นอกจากรีวิวหนังสือแล้วก็อยากจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ย เอาเป็นเรื่องการเรียนก็ได้ครับ ถ้าเรียนแบบ traditional ทั่วๆไปก็เรียนได้นะ ก็คือสั่งให้ทำงานเอาผมสอนเลคเชอร์ไปเสร็จปุ๊บก็เอาการบ้านไปทำถ้าทำแล้วผมก็ให้คะแนนนู่นนี่นั่น มันก็ได้ระดับหนึ่งก็เป็น traditional lecture ธรรมดานี่แหละนะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมสอดแทรก การใช้ gamification ในการสอน gamification ในการสอนเช่นผมมี simulation game ให้เล่น พอมี simulation game เนี่ยนะ นักศึกษาเองเนี่ย เล่นแบบอินเลยอะ มีความสนใจเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการสามารถเอาไอ้สิ่งที่ผมสอนเนี่ยเอาไป apply ใช้ได้กับเกม คือพอมันมีความเป็นเกมเกิดขึ้นเนี่ยนะ มันจะทำให้ ความสนุกมันเกิดขึ้น การเรียนรู้มันก็ดีขึ้น คราวนี้กลับมาที่ทำงานครับ ที่ทำงานเนี่ยเราก็สามารถสร้างเกมอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้นะ เขาบอกว่าเกมที่ดีเนี่ยจะมีอยู่ 3 อย่างนะครับ 1 คือ challenge คือไม่ใช่ว่าเกมที่แบบว่าเล่นยังไงก็ชนะยังไงก็ได้นะครับ มันต้องมีอะไรที่มัน challenge ขึ้นมา 2 คือ relevance คือไม่ใช่ว่า challenge แต่ว่าไปแข่ง ยิงประตูฟุตบอลกัน อันนั้น challenge แต่ว่าไม่ relevance คือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับ ก็ต้องมีความเกี่ยวกับเรื่องของงาน แล้วก็ไม่ใช่เรื่องของงานอย่างเดียวนะ personal ตัวเองด้วยนะว่าเอ๊ะชนะเกมนี้แล้วจะมันพิสูจน์อะไรหรอนะครับ อันที่ 3 คือ autonomy ครับ คือต้องให้เขาคิดเอง ไม่ใช่ว่าให้เขาเล่นเกม แต่ว่าคุณต้องเดินไปด้านนี้ ผมสั่งให้คุณทำคุณต้องทำตาม อย่างนี้มันก็ไม่สนุกนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ต้องมีทั้ง 3 มิติคือต้องยากหน่อยนะครับ ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องทั้งในเรื่องงาน เกี่ยวข้องในเรื่องของส่วนบุคคลในคนที่เล่นเกมนะครับ แล้วก็ autonomy ก็คือ จะต้องมีอะไรที่เป็นอิสระนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผมมักจะกระตุ้นแบบนี้ครับว่าถ้าเราอยากที่จะให้ใครเนี่ย มาใช้ OKR ได้ ลองคิดถึง gamification แบบนี้ นะ ให้เขาตั้งเป้าแบบ challenge นะครับ OKR เนี่ยไม่เคยพูดเลยนะว่าต้องตั้งเป้าให้มันง่าย ๆ ให้ตั้งเป้าให้มันยากนะครับ ให้ตั้งเป้าให้ relevant ก็แปลว่ามันยากแล้วมันต้องตอบโจทย์ทั้งองค์กรและโจทย์และความฝันของตัวเองด้วยนะครับ นะมีความเป็น challenge แล้วนะ ยากแล้วนะ 1 คือยาก 2 คือเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องทั้งความฝันของตัวเองเป็นสิ่งที่ผมอยากทำมากเลย แล้วก็ต้องเกี่ยวข้องกับความฝันขององค์กรนะครับ มันช่วยองค์กรได้ยังไง สุดท้าย autonomy นะครับ OKR อย่าไปบังคับเขาทำนะครับ หรือบางคนไปเขียนให้เขาเลยเนี่ย ก็มันก็ไม่ work นะครับ เขาพูดถึงเรื่องของ concept ของคำว่า flow นะครับ flow เนี่ยมันเป็น concept ที่ มันจะเกิดขึ้นเมื่อเราทำงานที่มันยากนิดๆเนี่ย คือถ้าเกิด skill เราสูง แต่ challenge มันต่ำมันจะบอกเกิด boredom แปลว่างี้ คุณเก่งมากเลย แต่ว่า มันไม่มีความท้าทายเลยงานมันง่ายเกินไปสำหรับคุณเนี่ยคุณก็ทำทำไปสักพักคุณก็จะเบื่อ นั้นถ้าเทียบกับ OKR นะ คุณเป็น skill ที่สูงมากแล้ว สมมติว่าคุณเป็นคนทำคลิป แต่คุณตั้งเป้า OKR บอกว่าจะให้มีคนดู 5 คน อย่างนี้คุณจะเบื่อเพราะว่ามันได้อยู่แล้วทำไงก็ได้ ในทางกลับกันครับ ถ้า skill คุณยังน้อย แต่คุณไปตั้งเป้าเวอร์วังอลังการ เช่น คุณเพิ่งทำคลิปได้ไม่กี่คลิปอะแต่คุณตั้งเป้าบอกว่าต้องมีคนดู 100 ล้านวิว คุณจะเกิด anxiety ครับ anxiety คือความวิตกกังวลนะ flow เนี่ยมันคือ อยู่กำลังพอดีมือคุณนะครับ เช่นคุณตั้งเป้าว่าเออทำคลิปเนี่ยเราได้สัก 20,000 วิวเนี่ยกำลังสวย ซึ่ง 20,000 มันก็ไม่ใช่ง่ายๆ ที่จะทำได้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำยกตัวอย่างนะครับ อย่างเงี้ยคุณจะเข้า flow ผมว่า OKR ก็เช่นเดียวกันนะครับ เวลาจะตั้งเป้าเนี่ย ถ้าตั้งเป้าว่า เวอร์วังอลังการเกินไปเนี่ยคุณก็ ไม่สนใจแล้วจริงๆแล้วใช่ไหมเพราะมันยากเกินไป หรือถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยถ้าทำไม่ได้โดนทำโทษคุณก็เกิดความวิตกกังวลว่ามันไม่ได้แน่ๆนะ แต่ง่ายเกินไปก็ไม่ดี เพราะว่าทำ2วันก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่มันอาจจะไม่ได้ ช่วยทำให้คุณอยากทำสักเท่าไหร่นะอะไรที่มันง่ายเกินไปนะครับ ก็วันนี้คงประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวในบทนี้ซึ่งเป็นบทที่ผมว่าสำคัญมากนะครับ intrinsic motivation ซึ่งมันแปลว่าการสร้างแรงจูงใจภายในนะครับ คราวนี้เช่นเดิมนะครับ part ที่ 2 ของผมก็คือการอัปเดต OKR ส่วนบุคคลนะสังเกตผมทำมาทุกสัปดาห์นะแล้วด้วยวัตถุประสงค์ที่นำมาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่ว่าเอ้ยเอาเรื่องส่วนตัวมาเล่าทำไม ผมอยากจะเป็นตัวอย่างให้ท่านเห็นว่าการทำ OKR ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับ ถึงแม้ที่ทำงานท่านจะไม่ทำนะ ตัวท่านก็ทำได้นะครับ ท่านสามารถที่จะทำ OKR ของท่านเองได้เลยนะ ลองดูของผมนะครับ บางข้อทำได้ บางข้อทำไม่ได้ ซึ่งไม่แปลกนะ ถ้า OKR ทำได้ทุกข้อ 100%แปลว่าผมตั้งเป้าไม่ท้าทายแล้วล่ะ Objective ข้อที่ 1 นะครับ เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result 1.1 อ่านหนังสือสะสมตั้งแต่ต้นปีให้ได้จนสิ้นไตรมาสที่ 2 ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่2 week นะ ให้ได้ 60 เล่ม ผมอ่านไปแล้ว 59 ก็สบายๆครับ 60 น่าจะเข้าวินธรรมดาสบายๆ แต่ว่าคำว่าสบายๆเนี่ยไม่ได้แปลว่า มันง่ายเกินไปสำหรับผมนะ ผมอ่านทุกวันนะครับ เพราะนั้นสังเกตนะมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าที่จะถึง 60อะนะครับ ไม่ใช่ว่า โอ้ย แค่ 2 สัปดาห์ก็ถึงแล้วอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ตั้งเป้าแบบนั้นนะ Key Result 1.2 เขียน paper ให้จบ2 paper ผม submit ไปแล้ว1 paper อีก1 paper 95%จริงอยู่ใน inbox ผมเลยนะ ผมกำลังจะต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ paper นี้นะครับ ก็คิดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะจบนะครับ คิดว่านะครับ Objective ที่ 2 แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result 2.1 เขียนหนังสือสะสมให้ครบ 2 เล่ม ตอนนี้ตีพิมพ์มาแล้ว 1 เล่มนะครับ ต้นปีนะครับ Personal OKR เรื่องนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งเนี่ยได้เพิ่งวันนี้เพิ่งเขียนไปถามทางสำนักพิมพ์นะครับ ทางสำนักพิมพ์ก็ตอบกลับมาว่ากำลัง edit อยู่นะครับ เพราะนั้นก็คงใช้เวลาสักนิดหนึ่ง ตาม plan ถ้ามีงานสัปดาห์หนังสือเนี่ยก็คิดว่าน่าจะ launch ได้เดือนตุลาคือสิ้นปีนี้ แต่ถ้ามันไม่มีงานสัปดาห์หนังสือเนื่องจากมันมีโควิดเนี่ยก็คิดว่าจะ launch ก่อนเดือนตุลาสักเดือนหนึ่งเพราะนั้นก็ใกล้ๆนี้แหละครับนะน่าจะได้เห็นเล่มนะ Key Result 2.2 มีคนติดตามฟังพอดแคสต์20,000 ดาวน์โหลดต่อวัน ตอนนี้อยู่ที่ 8,900 ดาวน์โหลดต่อวัน drop มาจากปีที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนิดนึงนะครับ อันนี้ เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ เพราะว่าตอนวันนี้เฉพาะวันนี้เนี่ยผมลืมแชร์พอดแคสต์วันนั้นเนี่ย episode นี้อาจจะมีคนฟังน้อยหน่อย แต่เดี๋ยวอัดพอดแคสต์เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะแชร์นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ คือ 8,000 9,000 นี่คือ beyond สิ่งที่ผมคิดไว้เยอะมาก ผมเคยพูดอยู่เสมอนะว่าจริง ๆ แล้วอะ แค่มีคนฟังแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยผมก็ดีใจแล้ว นี่คือระดับใกล้ๆหมื่นเนี่ย ถึงแม้ว่ามันห่างไกลจาก 20,000 มากมายนะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไรครับ ก็พยายามทำไปเรื่อยๆครับ ถ้ามันมีประโยชน์มันทำได้ดีแล้วมีคนได้ฟังแล้วไปใช้ผมยังทำต่อเนื่องนะครับ Key Result 2.3 มีองค์กรใช้ OKR ครบ 10 องค์กร ก็ยังคงที่ 8 แล้วฮะ อันนี้คงไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากมาย เพราะว่ามี 5 องค์กรได้ใช้แล้ว แล้วก็อีก 3 องค์กรก็เป็น Special Project ที่ผมทำอยู่นะครับ เมื่อเช้าก็เพิ่งไปประชุมกับ 3 องค์กรนั้นนะครับ Objective ชุดสุดท้ายนะครับ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ Key Result 3.1 วิ่งสะสมให้ได้ 600 กิโลเมตร แล้วก็มีน้ำหนักตัว 78 กิโลกรัมนะ ข้อนี้เนี่ยเรื่องวิ่งก่อนนะ เท่าเดิมกับสัปดาห์ที่แล้วเลย 469.7 กิโลเมตร ถามว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ขยับเลย เป็นครั้งแรกนะที่ไม่ขยับเลยในปีนี้ เหตุผลง่ายๆครับ ผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาครับ พอฉีดวัคซีนมาเนี่ยก็มีข้อแนะนำนะครับว่าอย่าเพิ่งออกกำลังกาย จริงๆเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งออกสักประมาณ 2-3 วันหลังฉีดนะ แต่ก็อิเล็กเคขะมาเรื่อยนะ เพราะว่ามันก็ยังมีแบบปวดเมื่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็เพื่อความชัวร์ก็เลยไม่ได้ออกเลยนะครับ วันนี้กะว่าจะกลับมาออกกำลังกายแล้วล่ะนะครับ โดยการวิ่งนี่แหละนะครับผม แต่ตอนที่ไม่ได้วิ่งเนี่ยไม่ได้แปลว่าอยู่เฉยๆนอนเล่นอย่างเดียวนะ ผมก็ออกไปเดินในหมู่บ้านไปอะไรบ้างนะครับนั้นแต่ผมไม่ได้นับไงการเดินผมไม่ได้นับไงผมนับการวิ่ง ถามว่ามันช้าไหมช้าแน่นอนครับ เพราะว่าจริงๆอีก 2 สัปดาห์เนี่ยมันต้องถึง 600อ่ะ600 ลืมพูดไป 600 คือตัวเลขที่นับตั้งแต่ตอนต้นปีจนถึงปัจจุบันนะคือเดือนละ100กิโลเมตรเนี่ยผมว่าได้อีกสัก 500 ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ในขณะที่น้ำหนักตัว 78 เนี่ยมันกลับกลายเป็น 83.3 นะก็ถือว่าเกือบจะสูงสุดในไตรมาสนี้เลย ผมว่ามันก็relate กันนะ ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ แล้วก็แถมกินเยอะกว่าปกตินิดหน่อยนะพออ้างนี่อ้างเขาเรียก อ้างไอ้นั่นเสมอเลย วัคซีนนะครับเขาบอกห้ามท้องว่างจริงๆเขาแค่วันฉีดนะ ผมก็จัดเต็มนะครับ <laughs> ไม่ว่างเลยตอนนี้หลังฉีดมาก็ยังไม่ว่างเพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ มีภูมิเต็มที่นะครับ ก็หาเรื่องนะครับพูดง่ายๆนะครับจริงๆไม่จำเป็นเลยนะแต่เดี๋ยวเรากลับมา routine เดิม ผมคิดว่าน้ำหนักคงลด แล้วก็การวิ่งก็คงทำได้ดีขึ้นนะครับ Key Result 3.2 คืออยู่กับครอบครัวสะสมให้ได้ครบ 50 วันตั้งแต่ต้นปีนะครับ ที่มาที่ไปของ 50 ก็คือเสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์ก็คิดว่าจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้ได้มากที่สุดนะตอนนี้ทำได้ถึง 53 วันแล้ว ก็สัปดาห์ที่แล้ว ก็เป็นสัปดาห์ที่อยู่พักผ่อนที่บ้านเยอะนิดนึง เพราะว่า มีคนอาจจะสงสัย เพราะว่าอาจารย์ไปฉีดมาแล้วเป็นไงบ้างนะอันนิดนึงก็แล้วกันเวลาเหลือนิดหน่อยนะครับ ผมได้มีโอกาสไปฉีดวัคซีนมาแล้วก็ เกือบจะเป็นไข้ <laughs> คำว่าเกือบแปลว่าไม่ถึงกับกินยาแก้ไข้นะ วันแรกเนี่ยกลับมาเนี่ยรู้สึกนิดๆเองนิดๆคือแบบเจ็บแขนนะครับ เจ็บที่ฉีดนิดหน่อย ผมฉีดแอสตราเซเนกานะครับ เป็นเข็มแรกนะครับ ก็เจ็บแขนนิดหน่อย แต่ว่าตอนเย็นๆก็มีง่วง แต่ผมไม่รู้ว่ามันง่วงเพราะอะไรนะ มันอาจจะไม่ได้เป็นเอฟเฟกต์ ของการฉีดวัคซีนนะครับ พอ ตอนกลางคืนก็หลับปกติเลยครับ คนอื่นเขาเป็นไข้กันนะ ผมก็ไม่ได้เป็นนะ วันรุ่งขึ้นเนี่ยตื่นมาแปลกใจตัวเองนิดหน่อย เพราะว่าตื่นมาเช้าปกติตื่น 6 โมงเดี๋ยวนี้นะครับ วันนั้นตื่นตี 5มั้งนะตื่นตี 5ก็แปลกใจว่าทำไมมันตื่นเช้าจัง เพราะว่าเพื่อนเคยเล่าให้ฟังบอกว่า นอนยาวเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่เอ๊ะทำไมมันตื่นเช้าขึ้นมาเองก็ลงมาทานข้าวอะไรตามปกติ แต่เริ่มแบบเมื่อยๆอ่ะเมื่อยๆนิดนึงก็ ภรรยาบอกให้ไปพักเหอะ ก็เลยขึ้นไปนอนกะว่าจะนอนเล่นสัก 5 นาที 10 นาที ตื่นมาอีกทีตอน8ตั้งแต่ 8 โมงนะตื่นมาอีกที 11 โมงนะครับ คราวนี้เมื่อยตัวละ คือมีอารมณ์เมื่อยตัวแต่ยังไม่ปวดหัวนะครับ ตอนเย็นนี่เมื่อยมากขึ้นเรื่อยๆเลย เมื่อยแล้วครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วดูเหมือนจะมีไข้แต่ไม่มีนะครับ มาพีคตอน3 ทุ่มของวันที่2นะ ตอนนั้นหนาว แต่ก็เตรียมยาไว้ก็ไม่ได้กินนะครับ ก็คิดว่าถ้ากลางคืนมันไม่ไหวก็จะกินแต่ว่าก็ไม่กินแต่ว่าวันรุ่งขึ้นหายเลยนะครับ ก็ถ้าใครจะไปฉีด วัคซีนนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่ามีการเลื่อนมีอะไรกันนะฮะแต่ว่า ก็ต้องบอกว่ามันคุ้มค่านะสำหรับผม ถ้าท่านไม่ได้มีcondition ใดๆที่น่าเป็นห่วงเนี่ยไปฉีดเถอะครับ มันอาจจะไม่สบายตัวบางคนก็อาจจะเป็นเยอะหน่อย เช่นมีไข้สูงอะไรเงี้ยนะแต่กินยาส่วนใหญ่ก็หายวัน 2 วันหายเกือบหมดทุกคนนะยกเว้นว่าถ้ามีอาการแพ้มากอาจจะต้องไปหาคุณหมอเท่านั้นเอง แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ คืออย่างมากก็เป็นไข้นะครับแอสตรานะ ถ้าเป็นซีโนแวค ไม่ค่อยเห็นเอฟเฟกเท่าไหร่เลยนะครับ เท่าที่ทราบนะไม่ค่อยเห็นนะก็เอาไหนๆก็เลยเถิดมานะครับ ก็เล่าให้ฟังสักนิดนึงทำให้ OKR ข้อนี้ผมก็เลยทะลุเลยนะอยู่บ้านพักผ่อนนะครับ แต่พักผ่อนจริงๆก็ผมทำงานที่บ้านอยู่แล้วนะ ทั้งบรรยายทั้งประชุมอย่างวันนี้ก็ประชุม 3 รอบนะ บรรยายก็ตอนนี้ปิดเทอมก็เบาหน่อย แต่ก็มีองค์กรหลายองค์กรที่กรุณาให้เกียรติเรียนเชิญ ซึ่งตอนนี้ก็ 100% ออนไลน์นะครับ ถ้าใครเชิญมาก็ไม่สามารถเดินทางไปได้นะ ประชุมก็เขาก็ประชุมกันออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะ ยังมีงานวิจัยอีกเยอะเลยครับที่รอที่จะต้องทำนะครับ ก็ค่อยๆทำไปฮะ โอเคนะครับ วันนี้คงประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เช่นเดิมนะครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
The OKR Weekly: Improving Your Life and Organization.